สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อัครวัฒน์รัตนวงศ์ไพบูลย์นะครับ ดูแลงาน sepsis นะครับ ต่อไปจะพูดถึงเรื่องของการพัฒนาระบบบริการของสาขาโรคติดเชื้อ sepsis นะครับของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ถ้าดูอัตราตายของ Community Acquired นะครับ เทียบของทั้งประเทศนะครับ เขต 8 เราก็อยู่ประมาณที่ 27% นะครับ ก็ค่อนข้างต่ำกว่าจังหวัดเขตอื่นนะครับ ถ้ามาดูรายจังหวัดนะครับ ก็จะมีของเราเนี่ย จังหวัดที่อัตราตายน้อยนะครับ ก็อย่างเช่น จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็จังหวัดอุดรธานีก็อัตราตายต่ำเป็นอันดับ 2 นะครับรองลงมาก็เป็นหนองบัวลำพูนะครับ นครพนมนะครับ ที่ดูเยอะหน่อยเกิน ค่าเฉลี่ยนะครับ ก็จะเป็นที่จังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดหนองคายนะครับ ถ้าเป็น Community Acquired Infection Sepsis ของเรานะครับ ก็อัตราตายของเราก็ จะอยู่ที่ประมาณ 27% นะครับในปีที่แล้วนะครับ ส่วนของปีนี้เนี่ย ภายในประมาณครึ่งปีนะครับ อัตราตายของเราอยู่ที่ 23.8% นะครับ แต่ก็ต้องรอหน้าฝนนะครับ ซึ่งจะมีเมลิออยล์ระบาดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอัตราตายของ คนไข้ Hospital Acquired Infection นะครับ ก็ ยัง คงค่อนข้างสูงอยู่นะครับ อยู่ประมาณ ล่าสุดอยู่ประมาณที่ 52% นะครับ ในครึ่งปีแรกของปี 63 นะครับ ก็อัตราเสียชีวิตนะครับ ถ้าดู ตำแหน่งเสียชีวิต รายอำเภอนะครับ ก็จะเสียชีวิตอยู่ที่อำเภอ เมืองสูงนะครับ เนื่องจากคนไข้เนี่ยหนักได้รับการ refer มาเข้าที่โรงพยาบาลอุดรค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนโรงพยาบาลที่มี ICU นะครับ ก็จะมีอัตราตายสูงกว่าที่ที่ไม่ได้ดูแลเองนะครับ ก็อย่างเช่นโรงพยาบาลกุมภวาปีเป็นต้นนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับว่าคนไข้ รุนแรงทั้งหมดนะครับ สีฟ้านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสีเขียวที่เป็นคนไข้ที่ refer มาจากโรงพยาบาลชุมชนนะครับ มีปริมาณเนี่ยมากกว่าครึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 54-57% นะครับ ที่ refer มาที่โรงพยาบาลอุดร เป็นคนไข้จากต่างอำเภอมากกว่าครึ่งนะครับ ก็ส่วนหนึ่งแสดงให้เห็นว่า ศักยภาพในการดูแลคนไข้หนักนะครับ ICU เนี่ย ที่โรงพยาบาล ชุมชนหรือโรงพยาบาลโหนดเนี่ยเรายังพัฒนาได้ ยังไม่ได้ดีมากนะครับ ต้องการการ refer มาที่โรงพยาบาลใหญ่นะครับ ซึ่ง สาเหตุของ sepsis ส่วนใหญ่นะครับ ที่เป็นเยอะๆเลยก็คือเรื่องของ pneumonia นะครับ เป็นสาเหตุที่เสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆนะครับ สาเหตุอื่นๆรองๆลงมาก็อาจจะมีเรื่องของ UTI sepsis นะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของ cholangitis นะครับ ก็เราได้มีการพัฒนานะครับ แนวทางต่างๆนะครับเช่น เรามีการจัดตั้งแนวทางการดูแลรักษาคนไข้ sepsis นะครับ ของตัวจังหวัดนะครับแล้วเราก็จะ implement ไปใช้ที่โรงพยาบาล ทุกที่ในจังหวัดอุดรนะครับแล้วก็มีการทำเรื่องของ โปรโมทเรื่องของการทำ Sick Bundle นะครับในการดูแลคนไข้ sepsis นะครับ ซึ่งเราก็ทำ กันอยู่นะครับ ก็มีเรื่องของการ คณะกรรมการพัฒนานะครับโรคติดเชื้อระดับจังหวัด PCT Sepsis นะครับ ในการดำเนินงานนะครับ แล้วก็มีการบูรณาการร่วมกับคณะกรรมการ RDU นะครับเพื่อจะใช้ antibiotic อย่างสมเหตุผลนะครับ ก็แผนปฏิบัติการ sepsis นะฮะในปี 2563 นะครับก็ เราก็จะมีการประชุมนะครับคณะกรรมการ sepsis นะครับ ในทุกๆประมาณ 3 เดือนนะครับแล้วก็เรามีการจัดตั้ง CPG Sepsis นะครับซึ่งต่อมาเราจะมีการอบรมให้เครือข่ายได้รับทราบตัว CPG นะครับ แล้วก็มีการประชุมเกี่ยวกับแนวทางการส่งผู้ป่วยนะครับ ทั้งไปและกลับนะครับ แล้วก็มีการอบรมของทางการ screening นะครับ ของรพสต.นะครับในการส่งคนไข้ sepsis นะครับ พัฒนาเครือข่ายอสมนะครับ แล้วก็ เราก็จะมีโครงการนะครับนิเทศติดตามโรงพยาบาลชุมชนนะครับจาก แพทย์จากโรงพยาบาลจังหวัดนะครับก็คือโครงการเป็นพี่เยี่ยมน้องนะครับคือเพื่อไป นิเทศการดูแลคนไข้ sepsis ในโรงพยาบาลต่างๆ ในแต่ละอำเภอนะครับ แล้วก็ มีการ plan ที่จะขอรับการประเมิน PNC นะครับ ก็มีการเตรียม การของ PNC Sepsis นะครับในปี 2563 แต่ว่า เนื่องจากช่วงนี้มีภาวะวิกฤตโควิดนะครับก็จึงไม่ได้สามารถดำเนินการได้ตามกิจกรรมที่เตรียมเอาไว้นะครับช่วงนี้อาจจะเลื่อนไปก่อน อัตรา ตามตัวชี้วัดนะครับผลงานของเราก็คือมีเรื่องของอัตราการเสียชีวิตนะครับก็คือเราเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือเดิมจากร้อยละ30เนี่ยเราก็จะตั้งเป้าให้ต่ำลงปีละประมาณ 2% นะครับปีนี้ก็แผนให้ต่ำกว่าร้อยละ28นะครับซึ่งครึ่งปีแรกเนี่ยเราทำได้อยู่ประมาณสัก 24% นะครับแต่ว่าต้องรอดูหลังหน้าฝนอีกทีหนึ่งด้วยครับอัตราการได้ antibiotic ภายใน1ชั่วโมงนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับหรือการเจาะ hemoculture ก่อนได้ antibiotic นะครับหรือการได้รับสารน้ำเบื้องต้นใน1ชั่วโมงแรกก็ยังค่อนข้างดีนะครับ แต่เราก็จะมีปัญหาเรื่องของการที่คนไข้วิกฤตได้รับการเข้า ICU นะครับภายใน3ชั่วโมงแรกนะครับซึ่งเราก็อยากจะให้มากกว่าร้อยละ30นะครับก็คือตอนนี้เราอยู่ประมาณที่ร้อยละ30ได้นะครับตัวเลขตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเลขของโรงพยาบาลโนดนะครับที่มี ICU นะครับแต่ว่าตัวเลขของในโรงพยาบาลอุดรเนี่ยจะค่อนข้างต่ำกว่านี้นะครับคือคนไข้ sepsis จะได้ เข้า ICU นะครับอยู่ประมาณแค่ร้อยละ 14 เท่านั้นนะครับในคนไข้หนัก ก็ Key Success ของ Sepsis เรานะครับก็คือเรามีนโยบาย Service Plan นะครับร่วมกันนะครับแล้วก็ผู้บริหารเห็นความสำคัญในการดำเนินงานนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Project Manager นะครับคอยรับผิดชอบนะครับมีการทำงานเป็นทีมนะครับทั้งทีมเครือข่ายครับของทั้งโรงพยาบาลอุดรธานีเองหรือโรงพยาบาล node นะครับแม่โซนหรือว่าโรงพยาบาลลูก node ในระดับต่างๆนะครับจนถึงระดับรพสตนะครับแล้วก็ปัญหาอุปสรรคของเรานะครับก็คือ เราอยากจะพัฒนา ก็คือศักยภาพของโรงพยาบาล node นะครับให้สามารถดูแลคนไข้ วิกฤตที่ on เครื่องช่วยหายใจได้นะครับให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นนะครับก็ จะพบว่าโรงพยาบาล node ของเราเนี่ยยังไม่สามารถดูแลคนไข้หนักได้เพียงพอนะครับต้อง refer มาที่โรงพยาบาลอุดรเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของระบบ Hemoculture นะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยเรามี lab ที่เป็น outsource ในแต่ละโรงพยาบาลซึ่ง ผล lab เนี่ยก็จะไม่ได้รายงานมาที่โรงพยาบาลอุดรนะครับจะมีปัญหาในกรณีที่ คนไข้หนักได้รับการส่งต่อมาที่โรงพยาบาลอุดรเนี่ยเราต้องมีการตามผลแลบเองนะครับซึ่ง ตอนนี้เราก็จะพยายามให้แลบเนี่ย สร้างเป็นเครือข่ายสามารถรายงานแลบเป็นศูนย์กลางนะครับซึ่งสามารถทำให้ทราบเรื่องของ hemoculture นะฮะถึงแม้ว่าจะ refer มาจากโรงพยาบาลชุมชนก็ตามนะครับเพื่อให้โรงพยาบาลตัวจังหวัดเนี่ยทราบผล hemoculture ด้วยนะครับ ข้อเสนอแนะในการพัฒนานะครับก็ใน primary prevention นะครับก็พยายาม ลดการป่วยในโรคที่ป้องกันได้นะครับทั้งโรคติดเชื้อและก็ NCD นะครับแล้วก็พยายามรักษาเรื่อง NCD ให้ดีครับแล้วก็พยายามจัดสรรวัคซีนนะครับในการป้องกันเช่นไข้หวัดใหญ่นะครับก็ฉีดในคนกลุ่มเสี่ยงนะครับเพื่อลดโอกาสเกิด pneumonia นะครับในโรงพยาบาลระดับ node ระดับ tertiary นะครับก็พยายามพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในการรักษาคนไข้ sepsis ดีขึ้นนะครับมีการขยายเรื่องของ ICU แล้วก็บุคลากรแล้วก็อุปกรณ์ในการดูแลคนไข้หนักให้ได้ครอบคลุมเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็พยายามจัดระบบ lab Hemoculture ให้เป็นอยู่ในระบบ cloud ทำให้โรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยสามารถดูผลแลบได้นะครับถึงแม้ว่าจะ refer มาจากต่างโรงพยาบาล สวัสดีครับ